เรียกพลังนะคะทุกคน เข้าสู่โหมดการนั่งสมาธินะคะ เพื่อเสริมสร้างสติปัญญา ให้ทรงปัญญาล้ำเลิศยิ่งยิ่งขึ้น เพื่อให้เรามีสติครอบครองสติ ให้อยู่กับทุกสถานการณ์ของชีวิต ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดๆแล้วแต่ เราจะต้องมีความสงบนิ่งให้พอเท่าที่เราจะทำได้ การที่เราจะสงบนิ่งนั้นเราก็ต้องฝึกสมาธินะคะ อัมพิการิตานะคะได้สวดมนตราถวายมนตรานะคะพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ถวายแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะมหาเทพมหาเทวีทวยเทพทุกพระองค์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะบ้านเรือนที่พักอาศัยแล้วก็กายจิตวิญญาณนะคะเทพเทวดาที่อยู่กับอัมพิการิตานะคะทุกพระองค์เรียบร้อยและการละครั้งนี้ได้เวลานะคะที่จะส่งมอบให้แด่ทุกคนผู้ที่มีความปรารถนามีบุญสัมพันธ์นะคะแผ่ให้กับทุกคนทุกดวงจิตได้รับพลังด้วยการละครั้งนี้กับอัมพิการิตาด้วยละกันนะคะเดี๋ยวเรามารับพลังกันนะคะทุกคน อัมพิการิตานะคะ ก็ คือพลังงานแสงสว่างนะคะแสงสว่างที่เกิดออยู่ในพลัง ในกายในจิตตนนะคะจิตวิญญาณที่ทรงพลังพอสมควรนะแล้วก็ ความสว่าง ภายในดวงจิตนะคะแล้วก็ความสว่างของ พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ล้อมรอบนะคะหน้าหลังไปหมดเลยนี่คือแสงสว่างแห่งแสงเทียนแล้วก็แสงสว่างของดอกบัวนะคะเป็นไฟนะที่จุดที่เปิดให้แด่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกันนะคะเป็นเวลา สักพักใหญ่ๆนะนั่งด้วยคุยด้วยอะไรกันนะคะก็ ขอให้ทุกคนนะคะได้รับพลังงาน แห่ง พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ละกันนะคะเรามาเชื่อมต่อนะคะ พลังงานอันสูงสุดนะเชื่อมต่อพลังงานสูงสุดนะคะในตัวเรา ในตัวเราแล้วก็ส่งพลังงานนี้นะคะให้ครอบคลุมนะคะไปทั่วจักรวาลเลยละกันอ่ะพลังงานต้องแรงนะถึงจะครอบคลุมได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมีพลังงานแรงกล้าหรือว่าทรงพลังได้ไหมมีได้นะคะแต่ว่าเราต้องฝึกสมาธิให้เพียงพอแล้วก็ เปิดจักระนะคะแล้วก็ ปฏิบัตินะคะอยู่ในสิ่งที่ เราพึงปฏิบัติ และ ถ้าเกิดว่าดวงจิตไหนหรือใครนะคะที่เห็นสภาวะนะคะสภาวะโลกปัจจุบันนะคะที่เกิดภัยพิบัติมากมายหรือ เรื่องอะไรที่มันเป็น พลังงานลบนะคะพลังงานเนกาทีฟเป็นพลังงานที่ ทำให้ชีวิตจิตเรานั้น รู้สึก คล้อยตามมันนะถ้าเป็นสิ่งไม่ดีเราคล้อยตามมันนะคะเราก็จะซัดพัดพานะสิ่งนั้นก็จะซัดพัดพามาสู่กายจิตเราทำให้เราเกิดความทุกข์ความเครียดความกังวลเพราะฉะนั้นนะคะเรามาอยู่กับพลังงานอันสูงสุดนะคะของพลังงาน ธรรมะนะคะแล้วก็ธรรมชาติพระเป็นเจ้านะคะ ชีวิตมนุษย์นะคะชีวิตเรานั้นเกิดมาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ฝืนกฎธรรมชาติมากไปเราจะอยู่เราจะอยู่อย่าง สุขสบายกายใจนะคะกายใจเราก็จะนิ่งสงบแล้วก็ ไม่มีความเครียดกังวลมากพอนะ หายใจเข้าออกนะคะ ทำไมต้องนั่งสมาธินะคะสมาธิทำให้เรา มีความสงบนิ่งมากพอแล้วก็ เมื่อเราสงบนิ่งได้นะคะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะแก้ไขมันได้แล้วก็เราจะไปแบบ นิ่งๆนะคะดั่งน้ำที่ เจอคลื่นซัดๆเพียงใดนะคะเราก็ยัง สงบนิ่ง สงบนิ่งได้ ต่อให้ลมพัดพายุมาหรือ อะไรโหมกระหน่ำเข้าใส่นะคะมี มีไฟอะไร จุดไหม้อะไรเข้ามานะคะเรายังคงสงบนิ่งได้ นั่นก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะนั่งสมาธิเข้าไว้นะคะนึกถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเทพเจ้าพระเจ้าตัวตนเรานะคะเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ สมมติว่าตอนนี้นะคะกำลังเกิดพายุ คลื่นซัดมาหานะคะตัวเรานะ เราจะทำยังไงเราวิ่งหนีได้ไหม วิ่งหนีถ้ามาถึงตัวแล้วก็ไม่น่าทันเพราะฉะนั้นเราก็นิ่งก่อนอยู่กับที่แล้วก็นึกถึงพลังงานความดีพลังงานสูงสุด พลังงาน ที่เป็นเกราะเกล้านะคะ กำบังชีวิตจิตวิญญาณเราเราสามารถจะแคล้วคลาดได้ไหมก็ เป็นความเชื่อนะคะก็ถ้าเราเชื่อและศรัทธาเราอาจจะแคล้วคลาด ปลอดภัยแต่ถ้าเราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อมันก็ เชื่อกับไม่เชื่อมัน อันไหนดีกว่ากันนะคะทุกคนลองเอาสติปัญญาที่มีอยู่คิด ตรึกตรองเอานะคะเราไม่สามารถที่จะเชื่อใครได้ถ้าเราไม่พิสูจน์ด้วยตัวเราเองนะทุกเรื่องราวนะพระพุทธองค์ก็สอนเหมือนกันนะ ว่าเราอย่าเพิ่งเชื่อถ้าเราไม่ได้สัมผัสเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องสัมผัสด้วยตัวตนเอง สมมุติตอนนี้คลื่นซัดมา ถึงตัวเราเราจะวิ่งหนีเราจะทันไหมไม่น่าทันเพราะฉะนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเรามานั่งสมาธิกันดีกว่าพวกเรา มา พุท โธ พุทโธ เราจะไปแบบอย่างสงบสุข หรือเราจะไปแบบว่า เหนื่อยละทุกคน จิตสุดท้ายของเรานะคะ ถ้าเราไปอย่างสงบสุขอย่างงดงามสวยงามนะคะ เราก็ เดินทางไปได้อย่างสวยงามได้เช่นกัน แต่ถ้าเราไปแบบกระหืดกระหอบเหนื่อยเมื่อยล้า เจ็บปวดรวดร้าวอุรา เราก็จะไปสู่ ดินแดนนะคะ ที่เจ็บปวดรวดร้าวเฉกเช่นนั้น เพราะฉะนั้น เรามานั่งสมาธิกันนะคะ การนั่งสมาธินะคะ สามารถที่จะดึงดูด อนอกจากจิตเราจะเปี่ยมไปด้วยความสุขแล้ว เราก็สามารถที่จะดึงดูดความมั่งคั่งได้นะคะ ความมั่งคั่งก็เกิดจากสติปัญญาเรานี่แหละ เสกมันเข้ามานะคะ ซึมเข้าไป ใต้เซลล์ใต้ จิตใต้สำนึกของเรานะคะ เป็น อะไรที่ทรงพลังนะคะ เราไม่ต้องหลอกนะคะ เราไม่ต้องหลอกสมองหรือหลอกจิตใต้สำนึกนะคะ ใช้ความรู้สึกที่แท้จริงของเรา จากจิตเดิมแท้อันบริสุทธิ์นะคะ มีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาอย่างสุดหัวใจ สิ่งนี้จะปรากฏให้เห็นนะคะ ในกาลเวลาที่ถึงคราของเรานะคะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เราสร้างมา แล้วก็ความเชื่อศรัทธา บวกประยุกต์กันในการเอามาใช้ดำรงชีวิตนะคะบนโลกกายภาพนะคะ เราอยู่ในโลกแห่งการสมมุตินะคะ โฮโลแกรม ก็คือเป็นการ คิดคิดกันแบบ คิดกันอยู่แบบนี้ แล้วก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือโลกโฮโลแกรม ที่เราเชื่อกันเห็นกัน แต่เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงความคิดได้นะคะ ต่อเมื่อเราเชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวตนเอง แล้วก็เชื่อว่าพลังศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจักรวาลนี้มีอยู่จริง เชื่อว่าเราคือผู้ที่ สมบูรณ์ perfect นะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนที่ไหนนะคะ เราคือความสุข เราคือความรัก เราคือความมั่งคั่ง เราคือความงดงาม เราคือ มนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดยิ่งแล้วนะคะ นี่คือการกรอกข้อมูลนะคะ เข้าไปใน จิตแล้วก็ความคิดของเรานะคะ ให้ซึมเข้าไปทุกอนูของร่างกาย หายใจเข้า หายใจเข้าเปี่ยมด้วยความสุข หายใจออกก็สุข หายใจเข้า ก็สุข หายใจออกก็สุข หายใจเข้าก็รวย หายใจออกก็รวย หายใจเข้าก็บุญมาก หายใจออกก็บุญมาก หายใจเข้าก็โชคดี หายใจออกก็โชคดี หายใจเข้าก็สวยก็หล่อ หายใจออกก็สวยก็หล่อ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณจักรวาล ขอบคุณจิตวิญญาณนะคะ ของข้าพเจ้าแล้วก็ทุกดวงจิต ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้เราได้พบกันโลกแห่งแสงสว่างนะคะ ขอแสงสว่างเกิดขึ้นกับทุกดวงจิต แล้วก็ทุกทุกรูปทุกนามทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ชั่วนิรันดร์ ทุกภพทุกชาติ